สวัสดีครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะผม ART com นะครับวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Soul knight กันอีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ผมมาพูดถึงการอัปเดต Soul knight นะครับใน V จุดสองจุดศูนย์ นะครับ ไม่ใช่ V จุด V สามจุดสองจุดสอง นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่อัปเดต มา อีกระยะหนึ่งนะครับพอดีผม คือทำงานทำอะไรมันไม่ว่างเลยเนาะก็ มันก็เลยเป็น V จุดสองจุดสอง นะครับเพราะว่ามันเป็นการอัปแก้แก้บั๊กแก้อัปเดตแล้วเนาะอัปเดตเข้ามาครับซึ่งเวอร์ชันเนี่ยเวอร์ชัน V สามจุดสองจุดสอง นะครับมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ อันนี้ จะบอกให้นะครับแล้วก็ใครที่ ขอพวก บั๊กอมตะอะไรพวกนี้ผมเวอร์ชันนี้ทำได้นะครับผมก็เลยแบบไม่ได้ทำสักทีเนาะก็เลย นะครับแล้วก็ใครที่ขอแบบพวก skin เออ skill แวมไพร์ที่สามอะไรผมผมเออผมพยายามทำอยู่นะครับพยายามทำเข้าใจกับ skill นี้อยู่นะครับเพราะว่าเคยซื้อมานานแล้วแต่ว่า คือยังไม่เข้าใจว่าแบบ skill เป็นไงเนาะเออ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงเวอร์ชันอัปเดตของเวอร์ชันนี้กันครับว่า V จุดสามจุดสองจุดศูนย์ เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับก็คือ การแก้ไขฟอนต์ ตัวหนังสือใหม่นะครับอย่างที่เห็นนะครับว่า ตัวฟอนต์หนังสือมันจะเป็นแบบ รู้สึกว่ามันจะ เล็กลงนะครับเออแต่ส่วนตัวผม ไม่ค่อยชอบฟอนต์นี้เท่าไหร่เนาะแต่ก็เป็นการอัปเดตนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาคือการเพิ่มตัวละครใหม่สองตัวนะครับ อืมเป็นของ อันนี้ตัวละครใหม่สองตัวนี้คือไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับก็คือใช้แบบ ตัว อัพเอานะครับก็คือการอัพก็คือมันจะมีแบบ อัพอยู่ประมาณกี่ตัววะสี่ตัวมั้งผมจำได้ว่ามีตัว เอล ตัวเอลหนึ่งตัว ตัวพยาบาลหนึ่งตัว แล้วก็ ตัวแม่มด และอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรวะ เอออีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนเนาะเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมรู้แค่สามตัวนี้ครับ แล้วก็ เพิ่มเข้ามาไปเป็นเพิ่มเข้ามาอีกคือ monster ใหม่นะครับและบอสตัวใหม่เนาะอันนี้คือ monster นี่จะบอกว่ามี monster อะไรบ้างเนาะ monster เป็น monster ของด่านใหม่นะครับอันนี้ก็ยังค่อยพูดละกันเราพูดถึงของ monster ใหม่ monster ใหม่จะมีของด่านธรรมดาด่านเก่าๆด้วยนะครับจะมีแบบเป็น mini boss แล้วก็บอสธรรมดา mini boss นะครับเป็น ม็อบตัวเล็กๆอะไรพวกนี้เออเพื่อความโหดเข้ามานะครับ แล้วก็บอสตัวใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ อย่างต่อมาพูดถึงก็คือ บอสตัวใหม่นะครับจะเป็นบอส เกี่ยวกับบอสของ เออยังไงโจรสลัดเนาะแค่โจรสลัดพวกนี้นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอนะเพราะว่า ช่วงนี้ผมยังไม่ได้มาเล่นเกมโซไนท์เลยนะครับมัวแต่ทำแบบงานนู่นงานนี่เล่นเกมอื่นอยู่นะครับก็เลยแบบไม่ได้ว่างสักทีนะครับ โอเคโอ้โหปลดล็อกหน้าจอเฉยไอคอน โอเคอย่างต่อมาคือการแก้ไขโมเดลเกมใหม่นะครับ เช่นโต๊ะ craft นะครับโต๊ะ craft จะ เปลี่ยนเป็นใหม่นะครับอันนี้ใครที่เห็นเนาะจะเป็นแบบ มันจะเป็นอันใหม่ๆเนาะ อืม จะแบบเพิ่มฉากหลังพื้นดำ background เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็อย่างต่อมาคือด่านใหม่นะครับ เป็นด่านเกี่ยวกับด่านโจรสลัดนั่นเองนะครับ เป็นด่านใหม่ อันนี้ด่านนี้ผมไม่รู้ว่า จะเป็นด่านสุ่ม เป็นด่านพิเศษหรือเปล่า หรือว่าเป็นด่านธรรมดาที่เรากดเข้าไปแล้วก็เล่นธรรมดานี่ผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็ อย่างต่อมาคือ buff ใหม่นั่นเองครับ buff ใหม่ตัวนี้ก็เป็นแบบ มี buff โลกกับ buff แมวนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีหลังนะครับ ต่อมาก็คืออาวุธใหม่นั่นเองครับ อาวุธใหม่พวกนี้ก็ มันจะอยู่ใน ด่านของด่านใหม่นั่นแหละครับ ก็ใครที่ฆ่าบอสได้นะครับ ก็จะมีโอกาสเห็นนะครับ โอกาสได้นะครับ ครับ อย่างต่อมาคือ skill skin ใหม่นะครับ skin ใหม่พวกนี้ก็เป็น skin ของ มีประมาณสี่ตัวหรือห้าตัวหกมั้งก็จะผมจะผิดมันเป็น skill แบบแนวโจรสลัดอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ผมก็จำไม่ได้เนาะ เออ เออ อย่างต่อมาคือพิมพ์เขียวนะ พิมพ์เขียวจะมี เข้ามาใหม่นะครับ เออ พิมพ์เขียวก็มีเข้ามาใหม่ครับ ก็พิมพ์เขียวของตัวละครใหม่ด้วย แล้วก็พิมพ์เขียวอาวุธด้วยนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาคือ เพิ่มโหมดใหม่นะครับ เพิ่มโหมดใหม่เข้ามา และเอาโหมดผู้บังคับบัญชาตัวน้อยออกนะครับ อันนี้ผมจำชื่อโหมดไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ จะขึ้นรูปให้ละกันนะ ทุกอย่างก็จะขึ้นรูปเหมือนเดิมแหละ อืม นะครับ ก็ใครที่ไม่ทันของ ผู้บังคับบัญชาตัวเก่านะครับ พิมพ์เขียวตัวเก่าเนี่ย ก็เสียใจด้วยนะครับ ก็ผมก็ไม่ทันอีกคนหนึ่งครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็รู้อยู่แหละ เดี๋ยวผมก็ต้องรอให้ตัวเกมเอากลับมานะครับ หรือ ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขาจะเอากลับมาหรือเปล่า ส่วนตัวผมว่าน่าจะไม่เอากลับมาแล้วนะครับ เออ อย่างต่อมาคือการเพิ่มฉากพื้นหลัง ระหว่างเข้าเข้าด่านนะครับ อันนี้ก็จะ เห็น พื้นหลังระหว่างเข้าเข้าด่านนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ เออ ก็มีแบบเติมแบบสิบหกปลานะครับ สิบหกปลาก็ในเกมนี้ก็จะมีแบบสิบหกปลาเข้ามานะครับ ก็จะมีแบบพื้นหลังของ skin ลิงอะไรพวกนี้เออ ระหว่างเข้าเกมนะครับ คือถามว่าสวยไหมสวยนะครับ มันเพิ่มแบบ สวยมากจริงนะครับ แล้วก็เป็นแผ่น แผ่นเทปเพลงใหม่นะครับ อันนี้เข้ามาของด่านโจสันนั่นเองนะครับ ก็ จะมีแบบแผ่นเทปเพลงเข้ามาใหม่เนาะสำหรับการอัปเดตนะครับ ซึ่งผมจะเข้าเกมดูนะครับ อืม แล้วก็จะมีพูดในเกมนิดหนึ่งนะครับ โอเค อย่างต่อมาคือการรับของนะครับ รับของก็จะจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่มี skin ใหม่นะครับ อันนี้ผมเคยสอนไปแล้วเนาะ รับของฟรีนะครับ ก็จะมีแบบ พวกของเข้ามาใหม่นะครับ โอเค อุ้ย ของแจก อุ้ย แจก แจกเยอะมากนะครับวันนี้ เทศกาลอะไรอ่ะ แจกของเยอะมากเลยดิ นะครับ โอเค นี่คือ นะครับ โอเค มันน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับ ใครที่ไม่ทันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทันแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อุ้ย skin ใหม่ skin คิง อู้ แปด แปดปลาซื้อไม่ได้ โอเค พูดถึงนี่ครับ ตรงนี้คือเป็นฉากพื้นหลังใหม่เนาะ อันนี้ก็ไม่ทันแล้ว ใครที่ ไม่ทันเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นี่ครับ นี่ครับ ที่ผมบอก อันนี้ก็ต้องแบบรอเขากลับมาขายครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ทันแล้วสำหรับบางคนเนี่ยที่ผมบอกไปเนาะ ตรงนี้ นะครับ ก็น่าจะมีอัปเดตเท่านี้ครับ ที่ผมเจอมาทั้งหมดเนาะ เขียนมาทั้งหมด ก็มีประมาณเท่านี้ครับสำหรับ V จุด V จุดสามจุดสองจุดสอง นะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ในการอัปเดตเกมก็มีเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับรับชมคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับ บ๊ายบาย